ทุกคนไข่เจียวเน้นๆมั่ง
โอ้โห เยอะเกิน
ไปแล้วเหรอคะแดง
โอ้โห
ไปแล้วนะพี่
โอ้โหผมได้
เฮ้ยกิน
ผมได้เยอะมากเลย
ไอ้ไม่เยอะ
ผมได้เยอะมากเลย โอ้โห โคตรน้อยอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราจะมาทำ
อุปกรณ์
เอ้ย เราจะมา
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง TT Family นะครับ เราจะมารีวิวสาหร่ายโรยข้าว
เอาเข้ามาหน่อยครับ
พนักงานญี่ปุ่นมา ไม่เอา เอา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 แต่ของเจ้าวะเอาไปของคนเดิม
ให้ ให้
ไม่ให้
ไม่เอา
ขออันนี้
เอาไป ให้ ไม่ให้ นี่ข้าว
นี่ข้าว ข้าวไม่ใช่
วันนี้เราจะมารีวิวข้าวกันนะ
ไม่ใช่
เจ็บไปดิ
ไม่ใช่ข้าวญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ข้าวไทยแล้ว
อือหือน่ากินจังเลยแล้ว
ข้าวเค็มนะ
ข้าวเหนียวไหม
อูมามิ
ผมกินคำนึงก็น่าจะหมดแล้วมั้ง
ไหนเอาผงโรยข้าวมาหน่อย
อูมามิ อูมามิ
และนี่คือวัตถุดิบสูตรเด็ดของร้านเรานะครับ
อูมามิ
วันนี้เราจะ
ไม่ใช่ร้านเราไปซื้อมาจากเซเว่น
ไม่ใช่
เออ อันนี้นะครับทุกคน
ก็จะมีสองรส
หาซื้อได้ตามเซเว่นนะ
เอ้ย ผมซื้อมาเพชรก็เท่าผม
ก็จะมีสองรส
ผมผมซื้อ ผมซื้อก็ประมาณ
อย่าแย่งสิผมผมเออเอาไปเอาไป
เห็น
โอ้โห
เลยเอาไป
ไหมเห็นไหม
นี่
อย่าแย่งอย่าแย่งกัน
ผมซื้อมา
ผมผมนอนรอเลยว่ะ
หลายล้านนะครับ แก่ก็หลายร้อยล้าน ผมซื้อมาด้วยเพชรก็เท่านี้อะครับ ก็ไม่อยากจะโม้ไม่อยากจะโชว์อะครับ
จานไหนแล้ววะ
ตอนที่มีเจ้าของ
รีรีวิวไปคนเดียวนะเดี๋ยวผมรอกิน
อย่างนั้นแหละ
อันนี้ของนาดา
ไม่
ไอ้บอดี้การ์ด
ใช่
ครับ
นะครับ
เจ้าเรียนจานไหนวะ
ไหนไหนไหน
ในจานนี้มันเป็นรองช้อนอยู่
นี่ผมเริ่มอันด้วยอันไหนก่อนนะ
เห็นแล้ว
อันไหนน่ากินสุด
ผมอยากรอ
เป่ายิงฉุบ
ไข่เค็ม
ดีกว่า อยากกินอันนี้อ่ะเพราะว่าผมชอบของเผ็ด
โอ้
ไม่กินไข่เค็มก่อนแล้วค่อยกินเผ็ด
นี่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  อุ้ย อุ้ย
กินของไม่เผ็ดก่อน กินของไม่เผ็ดก่อน
โอเค ผมไม่เคย
มีนักแปลด้วยนะว่าจะหมายถึงอะไร
โดย โดยโดยส่วนตัวผมไม่ชอบกินไข่เค็มเลย
ใช่ใช่
ผมไม่ชอบแต่ว่า
มัน
มันน่าอร่อยอะลอง เดี๋ยวเรามาดูอ่ะ
ไม่ผมจะแกะ
เห็นไหม
เอาแต่คนเดียวเดี๋ยวผมผมไปนอนรอแล้วเดี๋ยวผมมารอกิน
เออ อันนี้ก็จะเป็นรสไข่เค็มนะครับ โดยวิธีกินก็จะบอกข้างหลังด้านหลังนะครับ อย่าลืมเขาถ้าเขาไม่บอกว่าฉีกซองเนี่ยผมไม่รู้นะ ผมกินทั้งนี้เลยอะถ้าเขาไม่บอกว่าฉีกซองนะ
อีกแล้ว
คุณอย่าดมไม่ใช่คุณสั่งน้ำมูกดม
เหมือนอาหารปลาเลยเหมือนอาหารปลาเลย
มาเข้ามา
กินเหมือนอาหารปลาเลย
อ่ะลองชิมดูลองชิมดูครับ
เหมือนอาหารหมาเลยอ่ะ
อาหารปลา
เฮ้ยแต่รสชาติอาจจะอร่อย
เขียนดีมากครับผม
นะต้น
ผมไม่ ผมไม่อยากเอาเยอะเลยอะ
ขี้แมว
แล้วคุณจะให้ผมเยอะทำไมผมก็ไม่ชอบไข่เค็ม
ไข่คน ไม่ใช่ไข่เค็ม เฮ้ย ไข่เค็มนี่หว่า
มันก็เหมือนแกงเลียงเลยนะครับ
ไม่เอาเคยกินแล้ว
ขอตะเกียบหน่อยครับ
เอาครับโอ้พวกเรารีวิวได้โคตรวุ่นวายอะ
นี่
อยู่แบบชูปาปีครับ
ใครกินก่อน ใครกินก่อน
มาทาน
กินพร้อมกันเลยมั้ย
นี่
reaction ทีละคนเลย
อ่ะแล้วเรากินก่อนก็ได้
นัดกินแล้ว
ไม่เป็นไรกินก่อนก็ได้เป็นยังไงบ้าง
มันไม่ได้รสสัมผัสเหมือนไข่เค็มเลยผมว่ามัน
หื
ใช่มัน
ใช่มันไม่ได้รสสัมผัสไข่เค็มเลย
เป็นสาหร่ายธรรมดา
มันเป็นสาหร่ายที่หวาน
ไม่ไม่ไม่ มันต้องกินอันนี้ด้วย
มันมีความหวานครับ มันหวานมากเลย มันหวานอร่อยชุ่มฉ่ำ
ผมคิดว่ามันเหมือนไข่หวานนะ
ข้าวอย่าบดนะครับเหลืออีกอันหนึ่งนะ
อืม
อ้าวแล้วมันก็ปนกันไหมอ่ะ
ก็กินแบบว่า
อืมไข่เค็มจริง
อร่อย หวาน
ด้วยไข่คุณตัวที่ไม่ได้อาบน้ำมาสองวันนะครับทุกท่าน
หวานมาก
รู้สึกเหมากินไข่หวานเลย
ใช่ใช่ใช่มันเหมือนกินไข่หวานเลย นี่ดูน้องน้อนดู คนญี่ปุ่นเขากินกัน
ไม่เข้าปากสักคำ
นี่ครับนี่เข้าปากเลยครับ
พริกเผากุ้งเสียบนะครับ เสียบกุ้ง
อ่ะเดินหนึ่งมาหนึ่งรอบเดินโชว์มาหนึ่งรอบ
โยกหวานเลยน้อง
นี่ครับ คือรส
อ่ะถือนิ่งๆหน่อยถือนิ่งๆหน่อย
พริกเผาเสียบกุ้ง
อย่าเห็นไม่ได้ว่ารีวิว
โอเคท็อปปิ้ง
อาการชูบะปีเป็นละครั้งนะต่อไป
เป็นการที่รีวิวเละเทะมากเลยนะครับวันนี้
คนเละเทะจริง
เรากินอย่างเดียวอะไม่ไหวแล้ว
อันนี้เป็นข้าวโรยสาหร่าย
อืม
ได้ไหมได้แล้ว
ผมบอกว่าถ้าเกิดมีเนื้อสัตว์นะโคตรอร่อยเลย
ทุกคน ทุกคนไข่เจียวเน้นๆมั่ง
โอ้โห เยอะเกิน โอ้โห
ไปแล้วนะพี่
โอ้โหผมได้
เฮ้ยกิน
ผมได้เยอะมากเลย
ไอ้ไม่เละ
ผมได้เยอะมากเลย โอ้โห โคตรน้อยอ่ะ
กิน
ได้อยู่กระจุงหนึ่ง
มันเหมือนกับเนี่ยลองชิมลองชิม
จะเอาข้าวมาเยอะทำไมวะ อืม อันนี้อร่อยมากเลยนะครับ เหมือนน้ำพริกกับแบบกระปุกที่เขาขายในเซเว่นเลย
มันน้ำพริกในเซเว่น
อันนี้อร่อยจริง
ผมว่าไข่เค็มอร่อยกว่า
ผมว่าไข่คุณตัวอร่อยกว่า
ของคนเห็น
เผ็ดเผ็ดหวานหวานเค็มเค็มๆจากเค็มเค็มเผ็ดเผ็ดนะครับ โอเค
ผมว่าไข่เค็มอร่อยกว่า
หมดแล้วอ่ะ
ว่าอันนี้อร่อยกว่า ผมได้กระจุงหนึ่ง
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้คุณตินเขย่าถุงบิดถุงแล้วเมื่อกี้
ไม่ ผมได้น้อย ผมได้แบบนิดเดียวเองอะผมเทให้คนอื่นเยอะแล้ว
อร่อย น้องตรงอันอร่อยยังผมว่าถ้าเกิดผสมกัน ไข่เค็มมันมีความหวานและอันนี้มันมีความเผ็ดผมว่าเข้ากันมากเลย
เจ้าเหมือนน้ำพริกที่แม่นกอันนั้นเลย
เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อมาให้ซื้อ
น้ำพริกกากหมูไหมอ่ะ
แล้วก็มีแบบพวกเนื้อสัตว์ด้วย
ไม่ที่แม่นกให้อะ ให้แบบหอมเจียวแล้วก็อันเนี้ย
พวกเนื้อสัตว์แล้วก็น้ำน้ำชาหรือน้ำเปล่าก็ได้หรือน้ำโอชีหรือน้ำโค้กก็ได้เอามาตั้งไว้
ไม่ใช่น้ำพริกกากหมู
แล้วก็กินแล้วก็ดูแล้วก็เอาอะไรวางรองโทรศัพท์ไว้ก็ได้ ผมบอกเลย
คุณตนเป็นไงบ้างครับ
ข้าว
กินกินตอนแรก ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราดึงมันออกมา แล้วก็เราดมที่โซมันผมว่ามันเหมือนอาหารหมา
นะอันนั้นไข่เค็ม
หรือไม่ก็อาหารปลากินใช้ได้เลยแต่บอกกินปุ๊บโคตรอร่อยเลย นี่ถ้าเกิดมีเนื้อสัตว์ได้ตากล้องผมบอกเลย
มีไข่เจียวก็พอสำหรับผม ไข่เจียวก็หรู้นะ ไข่เจียวกับไอ้เนี่ย
ไม่รู้
โอเค ตกลงซื้อไหมครับ
ซื้อซื้อแนะนำซื้อเป็นอาหารเช้า
คุณตินซื้อไหม
ซื้อมาทิ้งครับ
ซื้อ ซื้ออร่อยแต่ว่าผมไม่กินไข่เค็มนะ
น้ำพริก น้ำพริกลุงเจริญใน 7-EVEN เจ็ดบาทอร่อย
คุณนาธานซื้อไหม
ผมซื้อทั้งสองแล้วก็มากินพร้อมกันเลย
คุณโตนครับ
ถามตากล้องก่อนว่ากี่บาท
ยี่สิบบาทหรือยี่สิบ
ยี่สิบ ทั้งสองอันหรือว่าอันเดียว
อย่างละยี่สิบ
น้ำพริกลุงเจริญห่อเจ็ดบาทเออกระปุกละเจ็ดบาท
ซื้อซื้อซื้อแค่ห่อเดียวพอครับซื้อแค่ห่อเดียวพอ
โอเค ปิดคลิป ปิดคลิป
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย
มีสาระไหมคลิปนี้
มี
ไม่มีเลย โคตรวุ่นวายอ่ะ
ไม่ได้ชูบะปีมุยันโยครับ
โอเค เจอกัน EP หน้านะครับ
อืมทำไมวันนี้ผมไม่ได้พูดอ่ะทำไมวันนี้ผมพูดน้อยอ่ะทำไมอ่ะ
ผมก็พูดสิ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไปกลับบ้าน.